สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนูแหม่มจะพาทุกคนมาทำกับข้าวกินมื้อเย็นกันค่ะ เมนูกับข้าวที่หนูแหม่มทำนั่นก็คือ ผัดหมูใส่ผักกระเฉดใต้น้ำนะคะทุกคน เคยเห็นไหมผักกระเฉดใต้น้ำหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวหนูแหม่มจะพาทุกคนไปทำและไปชิมด้วยกันนะคะ หน้าตาออกมาน่ากินมากๆ ตอนนี้ก็ขอปรุงรสก่อนนะคะ ก็จะมีพวกซอสพริกที่หนูแหม่มทำไว้แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะปรุงในขั้นตอนเดียวเลยค่ะ แต่ถ้ามันเกิดรสชาติไม่ถูกใจเราก็สามารถเพิ่มรสชาติใหม่ได้อีกนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ใส่ใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้ค่ะทุกคน หั่นพอประมาณนะคะ แล้วก็เอามาผัดรวมกันกับหมูเลยค่ะทุกคน แล้วก็ใส่ซอสพริกที่เราได้เตรียมทำไว้แล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาน่ากินมากๆเลยค่ะ ตอนนี้กลิ่นหอมมากๆ กลิ่นหอมเตะจมูกทุกคน รสชาติก็ออกจะหวาน หนูแหม่มก็เลยจะต้องมาปรุงรสด้วยผงปรุงรสรสดีนะคะทุกคน อาจจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่หนูแหม่มชอบเรียกว่ารสดี <laughs> ผัดคลุกเคล้าให้มันเข้ากันจนกว่าเนื้อหมูของเรามันจะออกแห้งๆนะคะทุกคน ไม่ให้มันแบบนิ่มจนเกินไป หนูแหม่มชอบกินหมูที่แบบว่าผัดจนแบบมันรู้สึกว่าน้ำในหมูมันออกมาเยอะมากพอสมควร แล้วก็ให้เนื้อของหมูมันรู้สึกว่าหนึบๆอะ ไม่ต้องแบบเฉอะแฉะจนเกินไป หลังจากนั้นพอผัดได้ที่แล้วหนูแหม่มก็จะมาใส่กระเฉดใต้น้ำนะคะทุกคน กระเฉดใต้น้ำนี่คืออ่อนมากๆเลยค่ะทุกคน คือแบบว่ากินแบบเพลินๆได้เลย จะกินเป็นแบบดิบก็ได้นะคะ จะกินเป็นแบบสุก หรือก็จะเอามาผัดใส่กับพวกหมู พวกไก่ พวกอะไรพวกนี้ได้หมดเลยค่ะทุกคน ส่วนใหญ่แล้วผักกระเฉดใต้น้ำนี่มันจะไม่ได้อยู่บนน้ำนะคะ คือมันจะอยู่ใต้น้ำ เวลาจะเอา เวลาจะเก็บนะคะ จะต้องมุดลงไปเอาในใต้น้ำนะคะ ก่อนที่มันจะพ้นเหนือผิวน้ำมา มันก็จะทำให้ผักกระเฉดของเรานี่อ่อน แล้วก็ไม่ค่อยมีใบด้วยนะคะ แล้วก็จะไม่มีสำลีนะคะทุกคน ที่เขาเรียกว่ามันเป็นปล้องๆอะ ที่มันเป็นหุ้มด้วยเหมือนสำลีอะ อันนั้นมันก็จะไม่มีนะคะทุกคน ถ้าหากว่ามันโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำแล้วมันถึงจะมี แล้วก็จะมีใบเยอะ คืออันนั้นไม่ค่อยอร่อย มันจะรู้สึกแบบหยาบๆอะค่ะทุกคน อันนี้คือแบบว่ามุดเอาใต้น้ำนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วกับข้าวของหนูแหม่มทำภายในไม่เกิน 3 นาทีได้กิน <laughs> กินข้าว อันนี้ก็คือข้าวมื้อเช้า มื้อเที่ยง แล้วก็มื้อเย็นค่ะทุกคน คือหิวมากๆ คือแบบหิวแบบสุดๆ กินแบบไม่พูดไม่จา แต่ต้องมาพากย์เสียงเอาแบบนี้นะคะทุกคน กับข้าววันนี้คืออร่อยนะคะ คือมันอร่อยมาก มีกับข้าวแค่จานเดียวนี่แหละ แต่ละวันไม่เคยที่จะใช้กับข้าวหลายอย่างนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าชอบกินอาหารจานเดียวมากกว่า และที่สำคัญมันไม่ต้องมีตัวเลือกเยอะ แล้วก็มันทำให้เราไม่สิ้นเปลืองด้วยค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ